สวัสดีครับ
คุณ
คุณผู้ชม พบกับข่าวสดทันเหตุการณ์ กับกระผมสุวิกรมธรรมคุณ
และดิฉันชลีรัตน์สนั่นเมืองค่ะ
วันนี้มีข่าวด่วนเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครับคุณติ้น
ใช่ค่ะ คุณเปา เมื่อเวลา เก้า นาฬิกาที่โรงเรียนอิมพีเรียลพิษณุโลก สองภาษา จังหวัดพิษณุโลก ได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดปานกลางทำให้โต๊ะ เก้าอี้ และสิ่งของสั่นไหวเป็นเวลา สิบ นาที
จากแผ่นดินไหวเราได้มีนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ ตอนนี้กำลังรอเราอยู่เลยครับ สวัสดีครับคุณออเกส
สวัสดีค่ะ คุณเปาคุณติ้น ดิฉันณัฐรินีใจปุณวงศ์ผู้รายงานข่าวค่ะ จากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว เมื่อเช้านี้พบว่ายังไม่มีผู้บาดเจ็บค่ะ มีสิ่งของบางอย่างพังเสียหาย เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันค่ะ
ตอนเกิดเหตุ หนูบอกให้เพื่อนๆ หมอบลงใต้โต๊ะ ป้องกันหัวจับโต๊ะให้แน่นๆ เมื่อหยุดสั่นจึงพากันออกไปที่สนามค่ะ
ตอนแรกผมรู้สึกตกใจครับ แต่พอทำตามสิ่งที่ได้ยิน และสิ่งที่ครูเคยบอกไว้ หมอบ ป้องกัน จับโต๊ะ รอหยุด อพยพ ผมก็รู้สึกปลอดภัยครับ
ตอนนี้นะคะมีการอพยพออกจากตึกมายังที่ปลอดภัยแล้วค่ะ และยังคงเฝ้าระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปยังอาคารค่ะ
ขอบคุณครับคุณออเกส เนื่องจากอาจจะเกิดแผ่นดินไหวอีกระลอก ให้ทุกคนเฝ้าระวังและรอสัญญาณเตือนก่อนเข้าอาคารนะครับ
ก่อนจะจากกันไป ขอฝากไว้ว่า หมอบป้องกัน จับโต๊ะ รอหยุด และอพยพ ไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
สวัสดีครับ